ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับมื้อนี้มาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมาไถนาอู้หกโพโลนาก็ได้ โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนฝนก็บ่ตกลงมาจักเที่ยหญ้าขึ้นติละบัดแบบหลายพุ่นบักหกนึง โอ้พี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าเรื่อง จักสิเว้าหยัง นี่ล่ะเว้าเรื่องหางไถก่อน เดิมที่ของผมมันเป็นไอ้ เอช ดี สองสี่เจ็ด มันไถบ่จากเขาพี่น้องแต่กี้เห็นเป็นผานผานเจ็ดได้นี่ผมมาเปลี่ยนเป็นผานหก บานเขาดีแห้งได้หญ้าหกซำไดก็ไถเขาปีนดีแห้งขนาดเพิ่นเจ้าผมไถมันปีนดีนะพี่น้องหญ้าแบบหกได้พุ่นมึงเจ้าล่ะ หนาตึ๊ดพุ่น ก็ไถเขาดีอยู่พี่น้อง ไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ไอ้ อยู่บ้าน เขาเจ้าซื้อว่าให้เปลี่ยนอันป้องผานใหม่ว่าซั่น ผมเลยวัดขนาดป้องผานของเขาของเขาก็เป็นหางสองสี่เจ็ดด้วยกันก็เลยเฮ็ด เฮ็ดคือเขาเจ้าเบิ่งว่ามันมันไถบ่อยากเข้าหน้ามันหามผานเจ็ดนั่นก็เลยมาเปลี่ยนป้องผานตัวนี้ล่ะพี่น้องตัวนี้ผมซื้ออยู่ อันละหกร้อย ป้องละหกร้อย เราเริ่มถอดทิ้งเบิดเลย ซื้อมาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าป้องตัวเก่ามันสิเป็นหกป้อง เจ็ดผานตัวนี้ห้าป้องหกผานมันนี่ เข้าดีแล้วพี่น้องเด้อไถหกหกนี่โอ้สบายขี้ดินปีนดีขนาด มันนี่มัน ตัวเก่าเนี่ยมันบ่ผ่าน ตัวมาของมันนั่น มันดีอยู่สำหรับไถนาดินทรายแบบหญ้าบ่หลายจังซี่นะพี่น้องมันก็มันก็ได้อยู่เพียงแต่ว่ามัน มันไถบ่เข้าเวลาหญ้าหนาๆหกๆจังซี่ แต่ว่าหญ้ามันนี่มันก็มีปัญหาดอกว่าอาจสิเป็นพวกหญ้าหวายหญ้าหยังนั่นโอ้ไถบ่อยากเข้าแต่ว่าตัวนี้เข้าครับผานหกนี่เห็นบ่หญ้าหนาตึ๊ด เมื่อเข้าดีเลยพี่น้อง โอ้ความหกปานว่าไถปลาโลดปานว่าห่างปลา ดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากใช้อยากเปลี่ยนจากหางเจ็ดมาเป็นเอ้ยจากผานเจ็ดมาเป็นผานหกก็เปลี่ยนเอาซื้อตะป่องผานมาใส่ซื่อ ตะกี้ก็ผมขี่รถไปเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเออไถคือไถเขาว่ะหางก็ซ้ำๆกันไปเบิ่งเอาของเขามันหกผานนี่ว่ะ ก็เลยลองเอามาเปลี่ยนเบิ่งคือเขาว่าเบิ่ง เข้าดีว่าแตะดินหยังเขาแก่นๆนี่ก็เข้า เพิ่มน้ำหนักไปเลยจักหน่อยก็ เอาทรายไฮใส่นี่เลยนี่ใส่ป่องมันนี่ ไฮใส่ป่องยาวๆนี่เพิ่มน้ำหนักไปอีก โอ้ไถดีพี่น้องเข้าลึก จะได้โยไว้พุ่นเนาะ อุ้ยรถคันนี้ บอกถึงรถคันนี้ก็ได้ ตอนนี้ชั่วโมงบินอยู่เท่าไหร่วะ สามพัน กว่าๆนี่ละมั้งเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกัน โอ้ยมันยังบ่มีไม้กันสั่นอ่าผู้เดียวเฮ็ด เออโอ้ย สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าชั่วโมงครับ ใส่ดีแล้วพี่น้องเด้อรถรุ่นนี้ใส่ดี บ่บ่บ่มีปัญหาหยังได้ล่ะ ก็มีปัญหาเนี่ยที่ว่า เจ้าของคาดนอนเมื่อยเจ้าแบบนี้ได้เปลี่ยนได้ยกคาดมาเลยพี่น้อง เปลี่ยนคาดเบิดชุดคาดนั่น เพราะว่าเปลี่ยนแต่แผ่นนั้นมันบ่จบก็ต้องเปลี่ยนเบิดชุดนี่ล่ะมันข้อเสียตัวนี้ล่ะแต่ว่าก็บ่ได้โทษรถเด้อโทษคนขับเหยียบแซ่คาดผมก็บ่ได้เบิ่งเขามาหัดรถนำมานะ บัดเมาหล่อบัดค่านอนมาเขาบัดเรียนรถเด้อบัดนี้ ลุกขึ้นมาเอารถกูก็เป็นจังซี่เนาะจนว่า เปลี่ยนน่ะแล้วพี่น้องยกคาดได้นี่ ชุดหนึ่งมัน สองพันแปดร้อย เอ้ย สองหมื่น สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ราคาสร้างไม่ดีตกไปสามหมื่นกว่าครับ ไม่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ จ้างสร้างก็เจ้าเฮ็ดเอา ปัญหามันคือตัวนี้ล่ะแต่ว่าก็บ่ได้โทษรถเด้มันขึ้นอยู่กับคนขับคือกันเหยียบเหยียบเลนคาดแซ่คาดเนี่ยเรียกคาดขึ้นนั่นล่ะ เบิดกับหม่องเลยขาด ก็บอกว่าเฮ็ดงานสมบุกสมบันบ่พอสมควรนะพี่น้องเขาโป้งเขาป่าโอ้มุนเบิดอ่ะมื้อนั้นไม้แท่งกับฮอดหม้อน้ำแล้วเฮ้ย เข้าไปจังไดบุนี่เข้าไปทางนี้ จะว่าตายกันว่าโอ้ย บ่ได้ใส่ท่อคู่เด้อพี่น้องถอดออกเข้าป่ามันเสียงดังเพราะว่าป่ามันบ่ทันมีโฉนดปานใด เลยบ่กล้าใส่ ผู้ใดสิเล่นรถรุ่นนี้พอเล่นเด้อพี่น้องเด้อพอเล่น พอเล่น บอกเลยว่าพอเล่น แต่ว่าอยากกินน้ำมันแน่น้ำมันใหญ่เนาะก็กินน้ำมันแน่ มีเทอร์โบ แห้ง ขุดสาก็ขุดมาเลยได้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าคันซ้ำรถไถขุดมันก็บ่คือรถแมคโครแล้วดีอยู่ โอ้ยอยากให้พี่น้องมาเปลี่ยนผานเด้อผู้ใดอยากได้เด้อโอ้ผู้ใดอันอยากว่าไถบ่เข้าหญ้าหูหกนี่เปลี่ยนเป็นผานหกของผมนี่อู้เข้าดี ผู้ใดไม่เห็นก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อผู้นี้มาผู้เดียว ฮ้อนแห้งพี่น้องฝนก็บ่ตก ดีของเขาอีหลี เดิมที่มันเป็น สองสี่เจ็ดเปลี่ยนเป็นหกบาท เอ้ยเขาดีขนาดเพราะว่าความห่างมันอยู่เป็น ห้วยสามสิบเซนคนเดียวพี่น้อง นี่ความห่างตัวนี้จากมันนี่มันสามสิบเซนนี่ สามสิบเอ็ดป่องมันสามสามสิบเอ็ดเซน ผมจำบ่ผิดบ่ผมผมวัดอยู่ ไถเขาดีเด้อพี่น้องเด้อ บานใส่สลักหูบานนี่ ตัวฟังทั้งทั้งนี้ให้ใส่หูใน ฟังคุณให้ใส่หูนอกบานนี่โอ้ยเขาดีขนาดเจ้าได้อยู่ไว้ปีนดีแห้งก็ดีไทยบ่ต้องห่วงหญ้าหูหกนี่กบดีแห้ง เอ้ยมาบอกพี่น้องฟังซื่อๆดอกมาผู้เดียวมันฮ้อนก็เลยจอดรถ ซ้อมีแห้ง เอาเด้อพี่น้องเด้อบานสิได้ยาวต่อแล้วเด้อบานนี่ ก็เลยมาบอกประสบการณ์ให้ฟังซื่อๆดอกเรื่องรถคาดเบิด โอ้ดอกหญ้าก็หลายหลายติดดอก เอาไว้เป็นหมอน้ำ เอาพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอเพียงส่ำนี้ไปก่อนนะครับเด้อขอบคุณครับ